สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีสาวสวยนะครับ เด็กน้อยอนาคตยักษ์บวกงามนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวของเพชรสยามนะครับ เพชรสยามเป็นลูกของลุงเพชร ตัวนี้มีศักดิ์เป็นหลานของลุงเพชรนะครับ น้องเขาอายุตอนนี้อายุ 12 เดือน ความสูงอยู่ที่ 134 นะครับ ตัวนี้อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน ตาแต้มแก้มจ้ำ ข้ออ่อง ถุงน่องขาวนะครับ แล้วก็มีกำไลอีก 4 ขานะครับ ซึ่งตัวนี้น้องเขาเนี่ยมีรางวัลการันตี 1 ถ้วยนะครับ ได้รองชนะเลิศอันดับ 3 อยู่ที่งานมหกรรมประกวดกระบือภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้มา 1 ถ้วยนะครับ นี่ฮะ เบิ่งกันนะครับ เอาเดี๋ยวเดินโชว์เลยครับ นี่พี่น้องเห็นด้านข้างนะครับ พี่น้องเห็นด้านข้าง ตัวนี้บอกเลยว่าหน้าอก ไหล่นะครับ เต็ม หมุนเลยครับ เต็มครับตัวนี้ครับ สวยนะครับ ท้ายครับ เนี่ยสวยมากนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 083 024 3606 นะครับ ควายตัวนี้อยู่ตำบลหนองตอกแป้น อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สวยๆ เลยครับ เดินยับมาข้างหน้าจักหน่อยครับ นี่ครับ โอเคครับ นี่นะครับ ข้อยกดีครับ ข้อตันนะครับ สวยมากครับตัวนี้ครับ อนาคตยักษ์บวกงามนะครับ มีถ้วยรางวัลการันตีนะครับ โอเคครับ